เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเกมที่มีชื่อว่า ว่า YOYO Doll ค่ะ สามารถโหลดได้ใน Play Store นะคะ หรือใน Android นะคะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลย พี่ขอเงียบนะเพราะพี่จะแต่งตัวนี่เกมนี้เป็นเกมแต่งตัวนะคะ มีสควิดเกมด้วยมีน้องยองฮีด้วย โอเคมาเริ่มกันเลย เอาเหลือแป๊บนึงนะคะ มาแล้ว ต้องกดตรงนี้สตาร์เลย ก็มีแมวน้อยมาให้ โอเคค่ะตรงต่อไปนะคะกด new เลย new ตรงนี้ สามารถแต่งตัวได้เนาะ พี่ขอแต่งตัวเป็นธีมแนวอะไรดี เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้าก่อน ขอเสื้อแนวแบบนี้เนาะ ไม่รู้จะติดเลสป่ะ ขอสี ประมาณสีฟ้าแล้วกันนะ แต่งไวๆเลยเนาะ ใครที่เห็นแล้วก็ ไปเลยนะคะ มันจะมีผมด้วยนะกดที่ตรงนี้มันจะมีผม เปลี่ยนสีผมดีกว่าเปลี่ยนสี ม่วงหน่อย โอเค มันเป็นเกมแนวแบบว่าอี ค่ะทุกคน โอเค นี่ดูโฆษณาก่อนค่ะ
รู้สึกดีที่สุดที่ได้อยู่ด้วยกัน
นี่นะคะทุกคน
เวลาเราเห็น gadget หรือว่า device อะไรออกใหม่ที่
อะไรพี่เรียก พี่ยังไม่ให้ดูน้องๆดูกางเกงนี้นะเดี๋ยวให้ให้น้องๆดูกางเกงดีกว่า ไม่ใส่เสื้อดีกว่า มันน่าจะเข้ากันกว่านี่ไงเห็นไหม มันเข้ากันจริงด้วยนะทุกคนนี่ไง ที่เล่นได้ไม่กี่วันก็จะไม่ค่อยคล่องหน่อยนะคะทุกคน มีของน้องยงฮีมีสควิดเกมด้วยนะคะทุกคนแต่พี่ขอไม่เรียกเพราะพี่ไม่อยากดูโฆษณา โอเคนะคะทุกคนต่อไป ขอเป็น ขอนี้แล้วกันนะ แล้วเขาก็เปลี่ยนสีตานิดหน่อยนะ เซฟเลยทาดา
รู้สึกดีที่สุดที่ได้อยู่ด้วยกัน
โอ้โฆษณาทุกคน
เวลาเราเห็น gadget device อะไรออกใหม่ที่ เอ ไอ เอส มีทั้งของใหม่ก่อนใครมีทั้ง
มาแล้วค่ะทุกคน กดเลือกตรงนี้เลยนะ ทาดา เฮ้ยเดี๋ยวเอาอันเก่าไปกัน ถ้าจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ก็ต้อง ที่ตรงนี้นะคะ พี่จะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ เปลี่ยนพื้นหลังนี้เลยค่ะทุกคน โอเค แล้วกลับมาแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไรตรงนี้นะ แล้วนี่มีให้สุ่มกาชาด้วยนะคะเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีวิธีสอนอยู่ ขอสุ่มสักหนึ่งครั้งนะ ทาราหมุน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 จออะไร ชื่อโอ้ไม่ไม่นะติดเลทแน่นอน ทาราได้ได้ เออติดเลท โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบที่เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาเป็นรูปรูปน้องสองคนนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ ติดตามถ้าชอบยิ่งกว่าก็กดติดตามเลยนะคะใช่เป็นน้องๆใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะทุกคน กดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย